สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาผัด ปูผงกะหรี่นะคะ อันนี้ใส่น้ำกะทินิดนึงนะคะ มาชมกันเลยค่ะ ใส่น้ำนิดนึงนะคะ อันนี้สูตรตามกินเองนะคะเพื่อนๆ ใส่ผงปรุงรสนิดนึง ใส่นางยีไปเลยค่ะ <laughs> เราเติมน้ำไปได้ นะคะ ถ้าแห้งเติมน้ำไปด้วยนะคะเพื่อนๆ ใส่น้ำมันหอยนิดนึงค่ะ อันนี้สูตรตำกินเองนะคะ อันนี้สูตรที่ตัวเองทำนะคะ จะใส่น้ำกะทินิดนึงนะคะเพื่อนๆ พอเห็นว่าใกล้จะสุกแล้วนะคะ เราก็ใส่ผักไปเลยนะคะ ใส่ผักแล้วค่ะ อันนี้ เมนู มันเดี๋ยวก็ตักเสิร์ฟเลยนะคะเพื่อนๆ ปู ผัดผงกะหรี่นะคะ มาค่ะเพื่อนๆ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ อร่อยค่ะ ช่วงนี้ ตำกิน เช้าเย็น ตลอดเลยค่ะ เลยต้องลงคลิปตำกับข้าวนะคะ ดูแลสุขภาพกันนะคะเพื่อนๆ กินช้อน <laughs> กินร้อนช้อนกลาง นะคะ ที่รับชมคลิปนี้นะคะขอให้ทุกคนมีความโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ